หลังจากทิดสมปองเปิดใจแอบชอบบุ๋มปนัดดาตั้งแต่ยังไม่สึกมาดูความเคลื่อนไหวของบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีและคอมเมนต์ของชาวเน็ตมีต่อเรื่องนี้ว่ายังไงมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ บุ๋มปนัดดาได้ไลฟ์สดแสดงความรู้สึกต่อทิดปองที่บอกว่าชอบตัวเองก่อนตั้งแต่ยังไม่สึก ว่าในฐานะที่ตนเป็นพี่สาวคนหนึ่งจากนี้เป็นต้นไป อยากจะให้ตั้งสติแล้วก็ระมัดระวังในการที่จะพูด จะทำจะคิดอะไรเพราะทุกอย่างมันมีผลกระทบหมด โดยเฉพาะในโลกยุคใหม่ใช้โซเชียลมันรุนแรงมาก และก็อยากให้นำสิ่งที่ศึกษาธรรมมาใช้ประโยชน์ช่วยเหลือเด็กยุคใหม่ และเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะทิดสมปองก็ถือว่าเป็นคน มีชื่อเสียงว่างั้นนะครับ มาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตมีต่อเรื่องนี้ว่ายังไงมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ไม่เข้าใจมหาสมปองตั้งแต่สึกออกมานี่ดูแปลกล่าสุดออกมาบอกว่าแอบชอบบุ๋มปนัดดาทำไม คือหลายอย่างเรื่องที่พูดจริงที่เล่นที่จริงจนแยกเท็จแยกจริงไม่ออก เอาจริงมหาไพวันยังวางตัวดีกว่าถึงแกจะด่าก็ด่ากลับ เฉพาะคนที่แซะแกก่อนเท่านั้น ว่างั้นนะครับ
อีกคอมเมนต์บอกว่าตลกที่ไปจี้เรื่องทิดสมปองปลื้มนางสาวไทยตอนเป็นพระ คือเขาไม่ได้ครองผ้าเหลืองอยู่ปะ คือถ้าเขาพูดตอนที่อยู่ในผ้าเหลืองเป็นมหาสมปอง อันนี้น่าจะว่าไม่สมควร ว่างั้นนะครับ
อีกคอมเมนต์บอกว่ามหาสมปองชอบพูดเล่นจนเคยตัวกะให้ขำไง ถ้าตอนคนชอบเราพูดอะไรทำอะไร ก็ขำหมด แต่ถ้าคนเริ่มไม่ชอบเรา พูดถูกก็ไม่ขำดูตัวอย่างโน้ตอุดมไงนะ คนรักก็ขำจังคนไม่รักทำอะไรก็ไม่ขำว่างั้นนะครับ
อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าพระมหาสมปองคือพระนักเทศน์รูปหนึ่งที่ผมเคยประทับใจและเลื่อมใสมาก ผมไม่เก่งพอที่จะชี้แนะว่าท่านควรจะเดินทางไปทิศทางไหน ในการสึกออกมาเป็นฆราวาส ไม่ใช่จะพูดโดยขาดการไตร่ตรองได้นะครับ ผมอยากมีภาพจำดีๆของท่านหลงเหลืออยู่ใน ไว้ในฐานะพระมหาสมปองครับได้โปรดเถอะว่างั้นนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า นี่ไม่เคยดูไลฟ์พระมหาไพวันหรือพระมหาสมปองเลย แต่ทิดสมปองนี่เคยเห็นคลิปตอนนักข่าวหญิงถามว่าเป็นผู้ชายไหม อะไรแล้วเขาก็พูดประมาณนั้นว่า ผมสามารถมีอะไรกับคุณได้ตอนนี้เลย นี่ฟังแล้วอะอะ พูดแบบนี้ได้เหรอ ไหนจะพูดเตะเรื่องเตะปากคนอีก เคยบวชสึกมาแล้วพูดไม่คิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ ว่างั้นนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามหาสมปองย้ำจุดยืนแนวคิดที่ว่าจีบคนโสดศัตรูมากมาย จีบคนมีเจ้าของมีศัตรูคนเดียว ว่างั้นนะครับ ก็มีคอมเมนต์ออกมามากมายเกี่ยวกับมหาสมปอง ออกมาพูดว่าชอบ บุ๋มปนัดดาตั้งแต่บวชเป็นพระอยู่ มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ก็เป็น สิทธิ์ส่วนตัวเนาะครับ เวลาคนดังพูดแล้วมันมักจะมีอะไรตามมาแบบนี้สม่ำเสมอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ